คำสองพยางค์ที่ขึ้นต้นด้วยสระแอ สแกน
แอปเปิล
แยบยนต์
แซบเวอร์
หนึ่ง แผนก ไม่ตอบก็ไม่ได้กิน
โอ้
แกับฮอน
ข้ามได้ไหมข้ามได้ไหมมีตัวช่วยไหม
แจกัน
ตัวเองเขาไม่รู้เลยไม่เอาแล้วงงแงแล้วนะหิวแล้วนะ
ไม่ต่อ
ไม่เล่นแล้ว
เงี้ยแปลกใจ
ไม่อยากเล่นแล้วไม่อยากเล่นแล้ว
ไม่ตอบก็ไม่ได้กิน
อะไรวะ
แสบแผลก็ได้
แห้ง
happy
และแล้วและแล้ว
แปรรถ
อะไรบ้างวันที่ขึ้นต้นด้วยสระแอสองพยางค์อะ
แคนาแคนา
แคร่า
ไม่ใช่อันนี้เดินล่ะ
<laughs> ใครรู้อะช่วยพุทธหน่อยดี
แผลใจแผลใจ
คุณจะไม่ได้กินแล้วใครรู้ช่วยพุทธหน่อย คุณไม่รู้ว่าอะไรวะ
ไอ้คุณตอบไม่ได้เลยอ่ะ
แดดร้อน
แอนอก
แอร์เอียบ